นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ขนมพ่อประยูน โอ้กินอะไรได้ดี เดี๋ยวฉันได้ทานค่ะ
ประตูดีๆอยู่นั่น
ถ่ายวิดีโอ
นี่ วันนี้มีความสุขค่ะคุณพ่อประยูนมาเยี่ยมลูกสาวโตลูกสาวใหญ่ มากินข้าวนำ
มาอยู่ได้ 2-3 มื้อแล้วแหละ
มาอยู่ได้2-3 มื้อแล้ว
ดูแลอย่างดีเยี่ยม
ดูแลคุณพ่ออย่างดีเยี่ยมเล
ลูกๆมาดูแลอย่างดีเยี่ยม
ยลูกๆกับห่มหอมทั้งลูกใหญ่ทั้งผู้กลางทั้งลูกเขยกลาง คุณพ่อก็ได้กินข้าวอิ่มหนำสำราญสมบูรณ์ กินบักลิ้นจี่ <laughs> สิ่งที่พ่อชอบที่สุดคือลิ้นจี่ค่ะ
อืม
โอ้ย พอลิ้นจี่มากับเขาเนี่ยบ่สนเลย
อืม
กินลิ้นจี่ก่อนเลยหมดเป็นกิโลค่ะ ที่สุดในโลกเลยค่ะลิ้นจี่จื่อไว้เด้อ <laughs> ทุเรียนก็อันอย่างหนึ่งแต่ว่าลิ้นจี่นี่ กิโลเนี่ยบ่เกี่ยวคันบ่เอาออกนี่มันหมดกระจาดมันเถอะ <laughs> พ่อก็มีความสุขดีสุขภาพก็แข็งแรงฮอกแฮกฮอกแฮกนั่นก็บ่ค่อยมี มียาพ่นตลอด พ่นเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ได้มาที่แรกจะว่าเอาใส่หม่องใดจะว่าหงายทั้งเทิงทั้งล่าง ตอนนี้พ่นเป็นแล้วนะคะ
อ่ะบอกว่าไม่ใช่มกบอกว่าไง
อัน
อืม
บักว่าแม่มุกก็เดี๋ยวมาให้พ่อกินหน่วยใหญ่มีอยู่หม่องเดียวคือบ้านแม่มุกดานี่ล่ะ
อืม
สิเดี๋ยวขยายพันธุ์อยู่
หืม
ขยายพันธุ์บักว่าใหญ่ เพิ่นไปซื้อต้นมันอยู่ตลาดนัดมาดี
ซื้อน้ำยายยอด10 บาท
ซื้อต้นมา10 บาทบัดนี้ออกหน่วยเต็มดกว่าซั่น
ไฟตัว
ยังมันอ่อนซ้อนนี่ก็ลูกเขยกลางดูแลตาดีที่สุดในโลก